สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะฮะ กับ Map ที่มีชื่อว่าโรงเรียนปิดนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างนะฮะ ก็ตอนนี้นะฮะ เหมือนว่าปิดเทอมนะฮะ เหมือนโรงเรียนจะปิดเทอมนะฮะ แล้วเราก็มาเล่นโรงเรียนอะไรประมาณนั้นนะฮะ เฮ้ย สวัสดีพี่ <laughs> เอฟ ซี ฮะ <laughs> โอเคฮะ เฮ้ย ทำไมต้องใส่หัวถังแดงกันด้วยครับ หืม สกินแต่ละคน ไม่อยากจะเชื่อ ตรงนี้เหมือนจะมีขยะแยกนะฮะ ขยะรีไซเคิลนะฮะ ขยะอันตรายนะฮะ แล้วก็ขยะทั่วไปนะฮะ แม่ช่างแยกแยะจริงๆ แยกแยะครับ แยกแยะ มีเซเว่นด้วยนะฮะ เป็นเซเว่นที่ เข้าได้หรือยังเนี่ย เฮ้ย เอ้า เข้าได้แล้วฮะ คือตอนที่ผมเล่นตอนนั้นนะ คือผมไม่ได้อัดนะฮะ ผมก็เล่นปกตินะฮะ มันก็เขียนว่า coming soon นะฮะ โอ้ ทีนี้ผมเข้ามาดูอีกครั้ง ผมก็เลยกะว่าเออ อัดคลิปเลยดีกว่านะฮะ ก็เลยลองอัดดูนะฮะ ก็พอดีเฮ้ยมาเจอที่เซเว่นเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ มาแล้วเรียบร้อย แต่ของนี้ ของนี่มีแค่นี้ฮะ แค่นี้จริงๆ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อ แล้วเราเราต้องเราต้องจ่ายให้ใครครับ ไม่มีแม่ค้า ไม่มีเคาน์เตอร์ฮะ ไม่มีคนมายืนเฝ้าเคาน์เตอร์เลย ได้ขนมฟรีฮะ อือหือ ได้เคาน์เตอร์ฟรีนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ได้เลฟรี ขนมนะฮะ ขนม โอ้โห อร่อยกันเลยฮะ อร่อยครับ ไม่เชื่อ เฮ้ย ลืมสังเกตข้างล่างมีตู้ชั่งน้ำหนักนะฮะ ไม่รู้ว่าตู้ชั่งน้ำหนักหรือตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตู้ชั่งน้ำหนักนะฮะ มันจะมีเอ่อ คือตู้นี้นะฮะ สามารถเติมเกมอะไรได้นะฮะ ผมจำได้เลยนะฮะ เฮ้ย เหมือนผมได้ยินเสียงเพลงนะฮะ ขออนุญาตปิดแล้วกัน กลัวลิขสิทธิ์นะฮะ อื้อหือ ว่าไงเพื่อน นี่ฮะ เพื่อนคนนี้แปลกมากฮะ แต่งตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย สุดยอดไปเลย คนนี้มีเขาด้วยนะฮะ สกินแต่ละคนแปลกจริงๆ <laughs> โอ้ my god แล้วคนนั้นไปยืนอะไรตรงโกนั่นนะฮะ ยืนตากฝนนะฮะ ไม่ดีนะฮะ ยืนตากฝนนะ เดี๋ยวไม่สบายนะฮะ มีไส้กรอกนะฮะ อืม เสียงเคี้ยวนี่น่าจะอร่อยนะฮะ <laughs> พูดแล้วหิวเลยครับ โอ้โห ตัวนี้ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่ น่าจะข้าวมันไก่นะฮะ เดี๋ยวลองหยิบดู ผมว่าข้าวมันไก่แน่นอน นะ ข้าวมันไก่นะฮะ อืม อร่อย <laughs> ข้าวมันไก่นะฮะ ข้าวมันไก่อะไรล่ะ ข้าวมันไก่ฮะ อืม ข้าวมันไก่กันเลยทีเดียว <laughs> นี่ฮะ ข้าวมันไก่ ของ Roblox นะฮะ สุดยอดเลยฮะ กินแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่า อืม อร่อยจริงๆ <laughs> อร่อยนะฮะ อร่อยจริงๆนะครับ <laughs> ไอ้ตัวนี้มีน้ำเปล่านะฮะ กินได้ นี่ รู้สึกคอแห้งเลยนะตอนนี้ รู้สึกอยากจะไปกินน้ำเลยเนี่ย <laughs> หิวน้ำเลยเนี่ย ตรงนี้เหมือนมีทางเข้านะฮะ เหมือนเป็นห้องเก็บของนะฮะ แล้วก็มีลูกบาสด้วยนะฮะตรงนี้ มีไม้กวาด มี มีเหมือนเหมือนตู้คอมนะ หรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้นะ เหมือนเป็นจอนะฮะ ไม่รู้นะว่าเป็นจออะไรนะฮะ น่าจะเป็นจอคอมมั้ง ไม่จอคอมก็จอทีวีนะฮะ ตรงนี้อะไรวะเนี่ย สกปรก <laughs> โอ้โห ถือว่าสวยเลยทีเดียว ตรงนี้ห้องน้ำหญิงนะฮะ โอ้ยออกไปดีกว่า เอ้ยเดี๋ยว เพื่อน ในห้องน้ำหญิงนะเพื่อน ออกไป เฮ้ยคุณผู้หญิงเขาจะมาเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ย <laughs> โอเคนะฮะ เราออกไปดีกว่า ห้องน้ำชาย ห้องคอมพิวเตอร์นะฮะ ห้องคอมพิวเตอร์นะฮะ เป็นอะไรที่โรงเรียนปิด สุดยอดเลยฮะ อ้าว อ๋อ <laughs> แล้วมานั่งทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ดูตรงนี้ โอ้ยตรงนี้กำลังเล่นเกมมาริโออยู่เลยนะฮะ อืม ดูท่าจะสนุกเลยเดียว นี่ฮะ ก็มากับน้องมังกรเช่นเดิมนะฮะ อืม เป็นไงล่ะ น้องมังกรนะฮะ อันนี้ผมได้มาจากกิจกรรม เอ่อจาก Roblox เออนะฮะ เขาก็จัดขึ้นนะฮะ จัดแล้วก็ไลฟ์สดนะฮะ คือไม่ใช่ว่าไลฟ์สดหรอก คือเออนั่นแหละ เขาก็ เป็น map นะฮะ เหมือนเขาฉลองอะไรสักอย่างนะฮะ ผมก็เลยได้มานะฮะ ฉลองว่า map ไหนเป็น map ที่ดีที่สุดนะฮะ หรือการ์ตูน Roblox อะไรที่ดีที่สุดอะไรแบบนี้นะฮะ ผมก็เลยได้มานะฮะ จริงๆผมก็ดูไม่จบหรอกนะ นั่นแหละฮะ ก็ใครที่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะฮะ เขาอาจจะจัดอีกก็ได้นะฮะ รอดูนะฮะ ไม่ปีหน้าก็ปีต่อไป ปีหน้าปีต่อไป เอ้า มันก็เหมือนกันวะนี่ เอ้า ไปทำอะไรกันนี่ เพื่อน เพื่อนไปติดเลยเขา เอ้า นั่งบันไดนะครับท่านผู้ชม เอาหรือเพื่อนจะ เหมือนเพื่อนจะติดนะฮะ เหมือนเพื่อนจะแบบติดตะลิติดติดเลยนะฮะเนี่ย ติดตะลิติดติดเลยเนี่ย มันติดเลยนะฮะ เพื่อน <laughs> โอ้ น่าสงสาร เพื่อน reset ตัวก็ได้นะ <laughs> โอเคนะฮะ ก็สำหรับ map นี้ ก็มีประมาณนี้นะ คือจริงๆผมก็เคยเล่นมาแล้วนะฮะ แต่ตอนนั้นคือมันยังไม่มีเซเว่นนะฮะ ตอนนี้ผมก็เลยอัดคลิปไว้เลยนะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างฮะ ชอบกันหรือเปล่านะฮะ ที่ผมมาเล่นเกม Roblox นะฮะ ก็ถ้าใครอยากจะเล่น map นี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ ก่อนไปนะฮะ กด Like กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิป ด้วยนะฮะ ให้กับผมนะฮะ การทำคลิปให้ผมนะ อืม นะฮะ ขอบคุณครับ ก็ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ บาย